นี้จะพูดถึงประโยคประโยคหนึ่งนะฮะที่หัวหน้าจะต้อง พูดให้ติดปาก ว่างไหมคะ ว่างไหมคะ สะดวกไหมคะ เพราะฉะนั้นหัวหน้าต้องพูดประโยคนี้ติดปากตลอดเวลาว่างไหมสะดวกไหม หมายความว่ายังไงเช่น หัวหน้าจะเรียกลูกน้องมาคุยจะมาปรึกษาจะมาพูดคุยกันนะฮะไม่ว่าตั้งแต่เรื่องเล็กหรือนัดประชุมเป็นทางการ นะครับคุณจะต้องถามลูกน้องสะดวกถามทุกๆครั้งว่าสะดวกไหมว่างไหม เช่น ติตีมาคุยกับพี่หน่อย คุณยังไม่รู้เลยว่าติตีตอนนี้ว่างหรือเปล่า ลูกน้องส่วนใหญ่ก็จะมาหัวหน้าเรียกก็มา งั้นจำไว้นะหัวหน้าจะต้องพูดประโยคนึงพูดไปตลอดเวลาว่าว่างไหมคะสะดวกไหมคะติตี เดี๋ยวมาคุยกับพี่หน่อยนะตอนมาตอนนี้ได้ไหมสะดวกไหมถ้าไม่สะดวกเดี๋ยว เอากี่นาทีดีอย่างเงี้ย10 นาทีครับพี่ได้ แต่ถ้าคุณไม่ถามเนี่ยลูกน้องก็จะเสียงานเสียการที่เขากำลังวางแผนไว้อยู่ หรือบางทีคุณอาจจะเสียลูกค้าไปก็ได้เพราะเขากำลังดีลงานกับลูกค้าอยู่ซึ่งตอนนี้กำลังดีลอยู่ หรืออยู่ในช่วงที่เขาจะต้องรีบดีลรีบส่ง ใบเสนอราคารีบส่ง Product รีบทำอะไรก็ได้แล้วแต่เพราะฉะนั้นตรงนี้หัวหน้ากรุณาท่องให้ขึ้นปากเลยสะดวกไหมคะว่างไหมคะ อันนี้คือเล็กๆน้อยๆทีนี้มันก็จะมีเรื่องใหญ่เช่นหัวหน้าประชุมเลย อยู่ๆเรียกประชุมโดยที่ไม่ได้ถามลูกน้องเลยประชุม เอาประชุมเอามันง่าย วาจาสิทธิ์ออกมาจากหัวหน้าลูกน้องเหตุลูกน้องใดเราจะฆ่าปฏิเสธก็ต้องมา แต่ตัวเองก็นั่งพะวงอยู่ในใจยังไม่ได้ส่งงานให้ลูกค้าเลยลูกค้าเพิ่งโทรมาพอดีเห็นไหมฮะไอ้เล็กๆก็ยังพอทำเนาอันนี้ไอ้ใหญ่เรียกประชุมเนี่ยมันใช้เวลานานอันนี้คือใหญ่ เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าหัวหน้ากรุณา ถ้ามันใหญ่อะถามทุกคนเลยว่างไหมคะหรือไม่ก็ต้องนัดล่วงหน้า นะฮะแต่ถ้าคุณไม่ได้นัดล่วงหน้าคุณอยากจะประชุมมันมีเรื่องด่วนคุณก็ต้องถามว่าสะดวกไหมคะ แต่คำว่าสะดวกอันนี้ต้องถามทุกคนและมีลูกน้อง10คนก็ต้องถาม10คน มีลูกน้อง20คนก็ต้องถาม20คนแต่ถ้าคุณนัดล่วงหน้าไว้ประมาณวัน2วัน โอเคนะเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้หัวหน้าพูดติดปากไว้เลยสะดวกไหมคะว่างไหมคะ ทีนี้ไอ้ลูกน้องก็ให้2คำแล้วกัน กรุณาพูดกับหัวหน้า พี่คะขอเวลาแป๊บได้ไหมคะ พี่คะหนูไม่สะดวกตอนนี้คุณต้องพูดไปตลอดเลยว่าพี่คะขออีก10 นาทีนะคะพี่คะหนูไม่สะดวกตอนนี้ค่ะ นี่ คุณติดอะไรบอกเพราะนั้นลูกน้องก็ต้องท่องสองคำนี้หัวหน้าก็ต้องท่องไอ้สองคำนี้ไว้แล้วมันจะทำงานเราไม่มานั่งทะเลาะกัน จำไว้เป็นบทเรียนนะครับฝากข้อคิดดีๆแวะมาเรียนได้เลยหลักสูตรอันนี้ก็มาเรียนหลักสูตรหัวหน้าได้ Super Leadership นี่หลักสูตรนี้ขายดีแวะมาเรียนได้สอนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เทคนิคต่างๆนะครับสวัสดีครับ